ขอสีได้บ่สีได้บ่
เป็นไวกิ้งที่ไร้สมรรถภาพมากจริง
แดวไวเกิร์ย อีกรอบหนึ่ง จะตีให้ได้ อุ้ยโอ้โห6เหมือนเดิมอ่ะ
6
มาแหวงสู้สู้
มาแหวง6ลูกนี่ก็เข้าใช้ได้มากๆเลยอ่ะ
แม่ ไป
เท่าไหร่ เข้าหนึ่งเข้าหนึ่งครับที่เข้าครับเลือกอะไรก็ได้
ออกไปดื่มเลือดดีมาแหวง
เอาละผมก่อนคุณตายแล้ว
ผมก่อน
พูดอีกแล้ว
ในฐานะ strategy
ผมอยู่ตรงนั้นใกล้ๆ
คุณแนะนำ
มาแหวงออกนอกบ้านไปเติมพลังและแท็บ
เนี่ยเป็น ability ของผี
เมื่อกี้มาแวงได้ยินเสียงแววแวว แวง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 เหมือนเป็นเสียงจากตรงนั้น
เดินตามเสียง
เดินตามเสียงออกไป
ก็เป็น1 2
2
ดื่มไหมครับ
ดื่มครับ
เสีย1 sanity ครับแล้วทอย3ลูก
ขี้เกียจคุยกับมึงแล้วเนี่ย
ไป
เท่าไหร่
อู้4
ถ้าได้4บวก1ไหม1 speed 1 knowledge
แต่ก่อนมาแวงจะไปวางสักหน่อย
วางเลย
มาแหวง trap ตรงนี้ครับแล้วเดินไปทางไหนครับ
ทางนี้3 4ได้อยู่
กูว่ามาแหวง
speed เท่าไหร่ครับมาแหวงอ่ะ
3
ตาผมนะ1 2วางแถบ3 4 search
โอ้ย speed roll ครับ
ชีวิตกูทำได้แค่นี้แหละชีวิตกูสั้น speed 4
3ไม่เจอครับ
มัน search ยากมากเลย
อยู่ search ไปเรื่อยๆ
หลังเนี้ย
ไพโรจน์ไม่มี trap ให้วางแล้วนะครับ trap วางไปแล้ว2
เฮ้ยคุณไพโรจน์
search ใช่ไหมฮะ
search ฮะ
บ้านคุณมันเฮี้ยนนะ เจอไหมอ่ะ
ไม่เจอตอบเลย
ไม่เจอเดินไหมหรือว่าอยู่ที่เดิม
คุณอาไพโรจน์
อ่ะ
จบ
ตาผมอีก
คุณไวกิ้ง
ถ้าผมมาผมโดนลด2อีกแล้ว
ใช่เขาอยู่ข้างๆด้วยเขาจะทอยสู้กับคุณแล้วเขา knowledge เยอะด้วย เขาเป็นผู้รู้อีกก็เป็นวิชา girl
คือก็ลด2ก็ยังไงก็เจอเขาหน้าได้ทันอยู่แล้วแหละ
ผมไม่รู้สึกว่าถ้าคุณทิ้งมาไว้เอาไว้นางจะบัฟตัวเองแล้วคุณจะเจอกับไวกิ้งคนหนึ่ง
ใช่ผมกลัวอย่างนั้นแหละมานั่งบัฟทีละ3ทีละโอ้โหไป
ของคุณนี่ไม่เคยลดเลือดเลยเหรอ
ฮะลดไปหนึ่งไงเราเคยลดไปหนึ่ง
ลดจากคุณไง
ทวงว่าผมลดจากผมไง
อยากได้ทำอยากได้ทำ
อยากได้ทำ
มาแหวงแกมันศัตรูคู่แค้นของฉันจริงๆฉันไปเลยมา
เฮ้ย
activate trap มาสิ
ทอย knowledge ครับ
knowledge
5ครับ
จัดไป
ลด speed ผมก็ไม่กลัวหรอก
ยังไม่ได้บวกครับ
บวก scholar อีก1ลูก
6ครับ
6ครับ
มาเลย
ด้วยความที่เป็นด้วยความตระกูลเอนเซเนีย
ผมบอกเลยพวกมึงสอง คนต้องตายด้วยแถบตัวเอง กูไม่ไปหรอก
ไม่มีทางที่ไปแล้ว
ไม่เดิน
กูไม่เดิน
มันไม่เดินกูไม่เดินอยู่แล้ว
กูไม่เดิน
work from home มาอย่างเดียวเลยนะ
กูจะไปทำไมกูทำยังไงก็ได้ให้มาถึงตัวกูช้า
ไปทำไม
ตระกูลเอนเซเนียของเราได้วางกับดักเอาไว้
มา
เฮ้ย เฮ้ย
หมดแล้ว
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
6ครับ6แถบคุณก็หมดแล้ว
โดน1 damage ครับ
อุ้ย1เลยเหรอกับดักคุณหมดแล้วนะคุณมีแค่2อันนะ
รอบนี้เรามีขวานสำริด
คุณ ยังอยู่นี่อยู่เลยไม่ต้องพูดมากเอามา6ลูก คุณอย่ามาชวนคุยให้ผมค่อยเขวผมเกิดมาเพื่อทำลายล้างแสดงอิทธิฤทธิ์11แต้มให้เขาดูลูกนะโม อุ้ย8
แต่นี่ค่อยน่าลุ้นหน่อย
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่จริงหรือเปล่า
ผมจะลดจน
ช่องบีแอ
ไม้คุณไม่เหลือแล้วให้มันเล่นกับผมต่อ
แต่ไม้ของข้านั้น7 เม็ด
ฮะเยอะกว่ากูแล้วเหรอ
มึงเพิ่งรู้เหรอ
ไอ้บ้าไปนั่งฮิวเลือดบ้า
มาแหวงคือกล้ามใหญ่มาก
เก่งกูได้ยังไงบอดบอดบอด
แม่ ไป ไป8
ชน
โอ้ยเหนื่อยคุยกับมึงเนี้ย
แหวงหลบได้
ตีอีก
แน่นอนอยู่แล้ว สายคำราม
ตีอีกตีสแตทตัวนี้ก็ห่วยจริง
มันต้องใช้โนเลจเท่านั้น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เจ้าเด็กกระเปียกเอ็งเรื่องจะมาสู้ข้า
ถ้าคุณโดน defense ได้นี่มาแหวงสวนหนักเหมือนกันนะ
ตายไปนานแล้ว
หลายรอบเหมือนกันนะ
เอ็งหรือจะมาสู้ข้าท่านแม่
เรากันได้อย่างเดียว
ไป
โอ้โห
ไป
โอ้โห สบาย
เรียบร้อยแล้ว
มาแวะไปเก็บค้อน
เดินไม่หมดนะเมื่อกี้คุณเดินมาจากนี้ค่ะ
ผมไม่เดินผมอยู่ให้เขาต้องหลบหลีกผมไป
ได้
หรือไม่มาแว้งเดินมาเก็บค้อนแล้วเข้าไปทุบแม่งเลย
คือเหมือนตอนนี้ทั้งทีมมันคือแบบต้องมาแวงเท่านั้นแล้วตอนนี้คือผม
ก่อนที่ผมจะจบเกมผมยังลืมบอกความลับของผมถ้าเกิดในตานั้นผมไม่ได้ตีใครหรือตีใครเลื่อนไม่ลดเลยมันจะเกิดเงื่อนไขของผมขึ้นมา
ตีไม่ลดเลยก็รับเหรอ
ก็มันต้องมีการหลั่งเลือด
คุณ
ข้าไม่สนหรอกว่าเป็นใครแต่ถ้าเกิดผมตีฮีโร่ไม่ได้เนี่ยผมจะโกรธกับตัวเอง เฮ้ยไม่มีใครเจ็บเลยผมจะซัดกับตัวเองแล้ว
ทำร้ายตัวเอง
เมคกับไมโรนะครับผม
เอาโดนแล้ว
ลูกถ้าผมทอยได้ต่ำกว่าค่าไหมคือ6ผมจะได้1 damage เฮ้ยป่ะ
6
เฮ้ยรอด
โชคดีรอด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 
อ่ะเชิญตาคุณวาว
มาแหวงมาแล้วเจ้าค่ะ
จัดไป
จัดไปตามแผนที่เราคุย
มาวัง
มาแหวงขออนุญาตเดินมาที่สวนหน้าบ้าน
ป้า
1 2แล้วใช้ไป2นะครับ
มาแหวงขออนุญาตแทรป
จัดมา
ดื่มด้วยไหม
อัพพีไปเลย
โอ้โห
ดื่มอีก3ลูกเพราะพี่ผี3ตัว
แก้วที่เราจุ๊บมา
ถ้วยแห่งความบ้าคลั่งสี่ได้อีกแล้ว
ผมว่าสงสารคุณไวกิ้งมากตอนนี้คุณไวกิ้งแบบ up ทุกอย่างยกเว้น sanity ครับ แต่ลด sanity 1ด้วยนะเมื่อกี้
คุณมาแวงไม่เป็นไร ผมอ่ะเป็นหมอผ่าตัด
แต่ต้องอยู่ช่องเดียวกันนะ
ไปผ่าให้คุณเอง
เดี๋ยวมัน warp มาหา เดี๋ยวมัน warp มา
ได้
มาแวง sanity อยู่ critical นะครับ แต่ว่ายังมีคุณหมอและก็ยังมีถังน้ำของ
ยังเหลืออีกหนึ่ง move
ยังเหลืออีกหนึ่ง move move ไปไหนเลย
เข้าบ้านไปเลยจ้า
ปักตาคุณผมอ่ะ search ก่อน search ก่อน search ก่อน
แล้วก็หยุด
เฮ้ย ถ้า search แล้วมันหยุดใช่ปะ
search ด้วย speed ฮะ
โอ้ยขออาวุธบ้างเฮ้อะอยู่เฉยๆมา
อะไรไม่เคยได้เลยบ้านหลังเนี้ย
Search ของฮีโร่นะครับ จั่วจนกว่าจะเจออาวุธครับ
โอ้ย
เจออาวุธเลยครับ sickle ครับ คือเคียว
เคียว
เคียวนี้เป็นอาวุธที่สามารถเลือกรับไปเป็นอาวุธประจำตระกูลได้เหมือนกัน
ขอดูขอดู
เคียวคือการโจมตีเราใช้ไม้โจมตีนะครับ โจมตีคนที่อยู่ในห้องเดียวกัน ทอยเพิ่มได้ 2 ลูกแต่ต้องเสีย1 speed นะครับ
น้อยทั้งคู่
ถ้าเกิดฆ่าเป้าหมายได้เช็คบล็อกข้างล่างได้ ถ้าบล็อกทั้งหมดถูกเช็คเราจะอ่าน Leak Journal อันที่ 194 ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่รู้
ถ้าคุณเก็บมันเป็นสมบัติประจำตระกูล คุณจะสามารถเลือกที่จะไม่เสีย speed ได้ แต่ว่าถ้าไม่เสีย speed จะ add เพิ่มแค่ลูกเดียว
เก็บไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่เป็นสมบัติประจำตระกูล
โอเค และเนื่องจากห้องนี้โดน search ไปแล้วนะครับ search token ครับ search ไม่ได้แล้วนะครับห้องนี้
กลับที่เดิมตรงนี้
เดินเล่น
ผม search
มันจะได้ตอนนี้แหละ
ได้ครับ เปิด
ขาย
ได้เลยได้เลยเกม
แบบซีนนี้ตอนนี้
เจออาวุธครับ
ไอ้เปิงได้ของดี
และเป็นอาวุธของตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ชื่อว่าจะมาตอนไหน ชื่อมา คุณเจอปืนของม้า
เอ้ยค้อนของป้ากับปืนของม้า
ปืนของม้านะครับ เวลา Attack ใช้ Speed Attack แทน แล้วก็ยิงคนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน หรือคนที่อยู่ถัดไป
ใกล้
แต่ถ้าเกิด roll ได้0ถึง1แต้ม ต้องเสีย2 Physical Damage
คุณมาวางกับดักอย่างนี้คุณจะเดินมาตีผมลำบากนะ
ๆอยากเก่งมาก
ผมเดินไปเหยียบกับดักกวางอีกรอบหนึ่ง
หนึ่ง
มาศึกกับดักของน้องมาแหวง
5ลูกอ่ะ
5ลูกเพิ่มอีก1ลูก
เพิ่มอีกหนึ่งลูกเป็น6 ใช่
เพิ่มอีก1ลูกเป็น6เพราะว่ามาแหวงเป็นนักวิชาการ
เจ๋งเหลือเกินมึงเนี่ย
ไปเลย
จัดไปมาแหวง
กับดักของน้องมาแหวง
เต็มๆครับ1 damage ครับ
7
กับดักเอาคืนไป
วิ่งไปหาเขา
เข้ามาแหวงอีก
ตี
ตี
6ลูก
6ลูกเอาไป6ลูก
ไปไม่เข็ดใช่ไหมคะ
อุ้ย
เท่าไหร่
7
ไม่แย่ไม่แย่ทอย6ได้7
มาแหวงไม่
มาแหวง
เราไม่ต้อง8ลูก
เยี่ยมาแหวงทอยเต็ม
เขาเรียกว่าสุดกราฟ
แม่
สบายๆหลบได้
ตีอีก
หลบได้แล้วยังจะตีอีกเหรอ
จุดดีไหมเก่าขาวดำ
โดนแน่มึง3
คุณน่ะทอยอะไร คุณน่ะทอยอะไรของคุณ คุณมี6ลูก
คุณต้องเจอมวยชายาของมาแหวง
มาแหวงทอยเต็มแปด
เฮ้ยคุณไม่ต้องตั้งใจทอยเลยมากคุณทอยไปเถอะ
เดี๋ยวมันก็ตายแล้วไม่ต้อง
ไป
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตีตัวเอง
เดินไปเหยียบกับดักอีก
เขาให้กับดักผมทำงาน
ถ้าเกิดไม่มีอยู่ข้างๆถอยได้2ลูกครับ
ขอ4เต็มได้ไหม
เท่าไหร่
2
2แต้มเสีย1 move ก็คือคุณจบที่ห้องนี้
จบที่ตรงนั้น
คุณได้กับ
คืนให้ผม
ไป6ลูก
ขยับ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 เข้ามาซิมาแหวง
มาแหวง engineer ของเรา
วางหนึ่งมับ
วางกับหลักหนึ่ง
เดินไป1 2 3
เดินไป
4
เก็บค้อนมาเลยค่ะ
นี่ล่ะ
action
ค้อนของป้า
เอามา2อันเลยไหม
เอา brooch ด้วย brooch คือบวกค่าเดินตามผีในช่องครับมาแหวงดื่ม
ดื่มน้ำ
วิลเลียม
ของคุณวิลเลียม
ติ๊กครับ
คุณวิลเลียมค่ะขออนุญาตดื่ม1จิบ
กับเขาของ item เรียบร้อย
ผมจะรอดูของคุณมิสเตอร์โอเนี่ย ว่าเขาจะทำอะไรได้อยู่ในห้องนั้น
กูมีเคียวโกะ
มึงทำอะไรได้กูอยากรู้ในตามึงเนี่ยตอนเนี้ย
ทำไมกูก็วางกับดักดีรอเฮียอะไรอ่ะ
โอ้
สองชั้นนี่
ตรง
กูก็หนีมึงมาตรงนี้ต่อ
จบเลยเหมือนกัน
จบแล้ว
โอเค
เดินไป
เดินไปไหนครับมาทางนี้ปึ้งแถบตรงครับตรงทอย
ไพโรดไพโรด
2ลูกพอครับ
มันจะได้เสีย move
ทันไพโรด
สองเสียหนึ่ง
move ครับไปไหนต่อครับมีใต้ดินกับบนดิน
จ้า
คุณไวกิ้งคุณเดินเหนื่อยมาก
ไปหาโอปอเลย
ไปหาโอปอเข้ามาที่ landing
ผมทอย
สองลูก
ปิดประตูตีแมวเลย
ขอสี่ขอสี่ขอสี่ได้บอสี่ได้บอสาม
โอ้ยสามเสียอีกหนึ่ง move ครับ
แล้วจบห้องนั้นแหละมั้ง
ใช่ก็จบห้องนี้
ตีตัวเอง
ตีตัวเองอีก
ตีตัวเอง6ลูก
โอ้โห
หกรอดรอด
รอดรอดอย่างน้อยหก
รอด
รอด
ไปมาแหวงขอเดิน
หนึ่ง
มาหน้าบ้าน
สองสามงั้นมาแหวงจบเลยไหมครับตรงนี้
ผมวางแถบที่ช่องตัวเองได้ไหม
แล้วก็อยู่ที่เดิมเลยไหม
อยู่ที่เดิมนี่คือกูเดินไปไหนอะผ่านไพโรด
ผมขอใช้ skill warp ฮะ
ก็คือทิ้งโฉนดบ้านนะครับ warp ไปไหนครับ
warp ไปหาคุณ
มาแหวง
ปึ้งมาอยู่ที่เดียวกันคุณมาแหวง
คุณมาแหวงฮะผมขอถ้วยเพื่อจิบน้ำหน่อยบ้าน
ขอ take ครับ
คุณดูคอแห้งมากเลย
ไม่ต้อง drop ใช่ไหมอ๋อให้ได้เลย
ไม่ต้อง drop ก็คือเป็นการ take แปลว่าตานี้คุณจะได้ item มาแบบใช้แล้ว ตาหน้าถึงใช้ได้
อ๋องั้นเก็บไว้ที่ผมก่อนได้ไหม
ได้เป็นการโยนเข้ามาก่อน คุณจะวาง trap ไหมเพราะจริงๆ ถ้าเขาเหยียบเข้ามาก็ยังได้อยู่นะ อันนี้คำถาม
ก็ได้อ่ะ
หนึ่งนะครับ
ครับ
ปั้ง
สองลูก
เนื่องจากอยู่ห้องใกล้ๆครับเป็นการทอย knowledge ครับใช้ knowledge 5 5หรือ 5 ขึ้นไป
5อยู่แล้ว
เขาหนึ่ง damage
ตายแล้วจะตายแล้วเนี่ย เดินเข้าไปอีก
เดินเข้าไปอีกเจอ trap อีกครับ
เอามาอีกดิเอาให้ตายไปเลย
ไอ้เฮียเอ้ยแล้วมันเป็นจังหวะสุดท้ายที่กูกับมันจะต้องตาย
ใช่ใช่มันใครสักคนอ่ะตรงเนี้ยมันใครสักคนอ่ะต้องวัด
ไม่เข้า
เสีย move
3เสีย1 move ครับ
ไม่เป็นไร
นับ1 2 3
ตี
กูไม่พูดเสียสละซะแล้ว
ตีด้วย6ไม้
ใช่
จำชื่อกูไว้ด้วย
โอ้โห5
5 6คุณกัน3ครับ
กัน
3ลูก
โอ้โห
แล้วผมมี
จริงๆมันเก่งแต่มันแบบใช่
ผมไปเสียเวลากับคุณวามมากเกินไปหน่อย
แต่ผมบวกได้1
ใช่คุณกัน4ใช่กัน4ลูก
ลองดูสิ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย6ชน
ตีซ้ำตีซ้ำ
เฮ้ยคุณไทย2ลูก
อีก2ลูก
2ลูก
อีกหนึ่งว่ะ1
5
โอ้ย
กันได้อยู่
เยอะนะ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่อยากตาย
คุณเป็นไวกิ้งที่ไร้สมรรถภาพมากจริงโคตรเศร้าเลยอ่ะแล้วคุณเนื่องจากไม่ทำ damage ตีตัวเอง
โอ้ยกระจอกจริงๆอีแมปนี้เนี่ย
ขอบคุณ
ไม่โดน
รอดโอ้ย
ที่เวลาใช่
แล้วมันเป็น the way out ของผม
มาแหวงเดินไปช่องข้าง
1
แล้วก็วางแถบไป
ๆมานั่งเล่นในป่า
โอเคมาแวงนั่งเล่นในป่าจบครับ
มาแหวงนั่งเล่นในป่าค่ะ
มา
มา
คุณมาตีกับผมเลย
ตีดิไอสัตว์กูมีเคียวโกะ
มา
เสีย1 speed ครับแล้วตีเพิ่ม2ลูกตี5ลูก
โอ้เยอะอยู่6
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
เนี่ย
อ๋อแต่คุณโดนส่วนลด
ลดแค่1เจ็บ
ใช่มันเป็นโอ้โหเนี่ยโหดจริง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เข้าด้วย
เข้าด้วยเข้า1
วางแถบเลยเพื่อน
ทำไมจอกจังวะ
จะทำอะไรคุณจะ
วางแถบเลยเพื่อน
หนึ่งสอง
วางแถบแล้วผมเดินอีก
คุณจะมี3
เข้ามาสิคะ
โอ้ยจริงคุณน่าสงสารจริงครับ
ตาผมขอดื่มน้ำก่อน
คอมันแห้ง
ดื่มน้ำ
เดี๋ยวผมจัดการเองตีอีกทีเดียวมันก็สมอแดะแล้ว
คุณไวกิ้ง
4เมื่อกี้คุณได้4คุณบัฟทุกอย่างอย่างละ1ยกเว้นตัวนี้
เกมมันขาดขนาดนี้
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็น healer ด้วยโอเค
เดี๋ยวมึงเจอหน้าไม้กู6ไร้สัตว์
หน้าไม้เหี้ยอะไรเดี๋ยวกูเดินไปเคียวมาอีกที
เดี๋ยวกูเข้าไปด้วยกูเข้าไปยิงมันเลยเข้าไป
ฝันสมัยว่ามันแย่งกันข้าว
จบยัง
จบแล้ว
เดินไป
ไป1ปึ้ง Trigger Knowledge ครับ4ลูก
เอาให้กูตาย
จริง
ตาย
เท่าไหร่
เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
เข้าไปเดินเข้าไป
เดินเข้าไปอีก
โอ้ยแปด
แปด
ในที่สุดขอใช้ว่าใน
ตายสองก็ยังดีวะ
อาจจะถอยได้แปดหมด
เป็นคนผ่านสงคราม แต่ครับ
ตายสื่อ
แตก
และเมื่อคุณแตกที่ basement landing ผีมานะจ๊ะ ยังมีช่องผี
ยังมีช่องให้ผีตาย
ไอ้คุณผมภูมิใจที่คุณฆ่าได้อย่างน้อยอีกตัวนึง
วัดใจกันไปเลย
เมื่อกี้คุณเดินหนึ่งแล้วใช่ปะ
ผมได้ทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่แล้ว
สองสาม
มันก็ต้องเหยียบกันอยู่แล้ว
ก็ต้องเหยียบคุณ
ไป
สักหน่อย
อย่างน้อยเขาไม่อยู่ใกล้ๆไง
เอาให้ผมตายไปเลย
สี่ทอยสองลูกครับ เพราะว่าคุณไม่อยู่ใกล้
ไม่ต้องทอยก็ได้ เพราะว่าผมจบที่นั่นอยู่แล้ว
ได้ใช่ไม่
เชิญคุณวาว
คุณอยากจะฝ่าฟันเข้าไปฆ่าเลย หรือคุณอยากจะถ่วงต่ออ่ะอันนี้เป็น choice เลย
ด้วยเลือดนักสู้ของเรา
เดินเหรอ
เลยเข้ามา
เข้าไปเลย
เดินเข้าหนึ่ง tap activate ก่อนครับ เนื่องจากอยู่ห้องเดียวกันตรงต้องทอย knowledge ครับ
นี่ไม่เกี่ยว
สาม
สามเสียหนึ่ง move ครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
ก็ไม่มีอะไร tap ออกครับ
แทบลุดแทบลุด
อ่ะสาม
แปด
โจมตีไหมครับ
ไอ เด็กน้อยตีด้วยอาวุธค้อนของป๊าป๊า
โทบหัวมาเลย
ค้อนของป๊าป๊า
ไป มึงหมดสิทธิ์รอดแล้ว
7 8 9 10
ไอไวกิ้ง
คุณต้องได้ 2 อย่างน้อย 5 ลูกอะคุณ
คุณครับ
แต่อย่างน้อยเราได้ฆ่าคนไปถึงสองศพ
อ่า
มันก็พอที่จะเป็นเกียรติให้กับตระกูลไวเกิลของเราเดไวเกิลยา
MVP ตลอดจริงๆเนี่ยเกมเนี้ยเออ
เกม
คือถ้าอีวาวข้ามได้กูหน้าไม้ต่อเลยต่อแล้ว
ใช่ คราวนี้เนื่องจากจบแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะอ่านหน้า 76 ของ
เย้
number 76 Survivor ชนะครับ
ก็8 ขวบอะเนาะเลยเบาๆนิดนึง
บทพูดของตัว traitor ที่แพ้ไปนะครับ ข้าไม่เคยละทิ้งเจ้า ข้าตามมาอยู่ร่วมกับเจ้าแล้วในนรก Berserker กรีดร้องเป็นครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนั้น นี่มันความบ้าคลั่งอะไรกันนี่ ทำไมไวกิ้งถึงมาอยู่ที่นี่ ทำไมกันกระท่อมแห่งนี้สร้างคำถามมากมาย แล้วก็ไม่มีคำตอบใดๆทั้งสิ้น เราควรจะหาบาทหลวงมาทำพิธีกรรมที่นี่ในบ้านหลังนี้
บาทหลวงตายก่อนเลย
ของเรา
แค่ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ On the back of the rule book ใน rule book ให้ติ๊กช่องที่เป็นเลขหนึ่งครับ ฝากติ๊กหน่อยครับ หน้าหลังสุดของ rule book ให้ดูหน่อย มันจะเหมือน
เหมือนนาฬิกา
เหมือนนาฬิกาให้ติ๊กช่องที่เป็นเลขหนึ่งไว้นะครับฮีโร่คนสุดท้ายฮีโร่สุดท้ายที่ take turn คนฆ่านะครับ ติดสติกเกอร์โล่ลงไปที่
โฉนด
โฉนดบ้าน
ไม่ได้เป็นสีเขียวแล้วนะจ๊ะ
คุณได้โฉนดบ้านไป วิญญาณของไวกิ้งตัวนั้นยังคงหลอกหลอนบ้านหลังนี้ตลอดไป ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายก่อนความตายของเขา ดังนั้นเราจะ add การ์ดที่เรียกว่าศพโชกเลือด
อุ้ย
P275 ฝากหาหน่อยครับ การ์ดอีเวนท์ที่ชื่อ Bloody Corpse จะถูกใส่เข้าไปในอีเวนต์ หลังจากนั้นกองเลือดเหล่านั้นยังคงกระจัดกระจายไปทั่วหล่นลงไปในแบบบ่อน้ำต่างๆ แม้กระทั่งผืนแผ่นดินยังปฏิเสธกองเลือดเหล่านี้ at 241เข้ามาหน่อยครับ กองเลือด
เฮ้ย
ในมุมเก่าๆในบ้านหลังนั้น เราพบหนังสือเล่มหนึ่งข้างในหนังสือนั้นที่ปกเป็นรายชื่อของพวกเราเอง นี่มันถูกวางแผนไว้หมดแล้วหรือเปล่าก่อนหน้านี้ ถ้า traitor ฆ่าอย่างน้อย1ฮีโร่ให้ at 221 ชื่อว่า Book of Flesh หนังสือแห่ง
หนังมนุษย์
แบบหนังมนุษย์ใส่เข้าไปในอีเวนต์บางครอบครัวเนี่ยเรียกความศิวิไลของครอบครัวพวกนี้มันฉาบไว้บางๆเหลือเกิน เมื่อวิญญาณของไวกิ้งเกิดขึ้น สิ่งที่โดนฉาบไว้มันก็ถูกทำลายโดยอัตโนมัติ ตอนนี้เราจะมี calling ใหม่ที่เรียกว่า Savage
อุ้ยเป็นคนป่าเถื่อน
218 ครับ ใช่ คุณสามารถกลายเป็นคนป่าเถื่อนได้ในเกมต่อไป
ความศิวิไลนั้นมันจอมปลอม
ใช่ความศิวิไลมันจอมปลอม
งั้นเราก็ไม่ใช่นักวิชาการจริงๆนะดิ
คุณอาจจะได้เล่นเป็น Savage ได้ แล้วก็จบ episode 1แต่เพียงเท่านี้ครับตอนนี้
กูยังได้เป็นหลอดไพโรจน์
คุณจะเล่นหลอดไพโรจน์อายุ
ยังไม่ตาย
ต่อไป
ยังอายุแก่ขึ้นเรื่อย
80 แล้วนะมึง
โอ้ไพ
เดินยังไม่ไหว
อ๋อใช่ครับ ช่วยเขียนชะตากรรมของตัวเองหน่อยครับว่าในชาตินี้เราเป็นยังไง
ผมเป็นผู้รอดชีวิตอีกแล้ว
อยากอ่านชะตากรรมกันด้วยไหมเมื่อกี้ตาที่เราไม่ได้อ่าน
Exclusive for Member หลังจบเกมนี้อย่าลืมไปดูกันนะ
เรียบร้อยครับสำหรับ EP นี้ นี่ถือเป็น EP ที่1
ใช่
เดือดมาก
รู้สึกว่าแบบ map เนี้ยโคตรดิ้นรนอะชีวิตแม่งโคตรดิ้นรน
มันเล็กๆอ่ะแต่มันโอ้โหบู๊กันล้างผลาญเลย
มันต้องแบบอยากจะวางห้องซิกแซกซะด้วย
วางแผนและวางซิกแซกไปดีกว่า
เอ้ยหนียากที่หายเลยขังตัวเอง
ครับถ้าอยากติดตามนะครับซีรีส์นี้บ้านสยองจ้องทรยศมรดกเลือด
ติดตามได้เรื่อยๆ
ติดตามได้เรื่อยๆคืออยากรู้ว่ามาเมื่อไหร่กดไลค์กดแชร์กด
เรื่อย
Subscribe ติดตามกดกริ๊งไว้จะได้ไม่พลาดบ้านสยองจ้องทรยศในซีรีส์นี้นะครับผมวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Strategy จริงๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อกี้ part นึงมันคือเกมและเรื่องราวเนาะแต่ส่วนอีก part นึงก็คือขึ้นอยู่กับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ถ้าบทนำไม่ได้มีผี3ตัวอยู่ข้างหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อกี้ก็จะไม่เกิด แล้วการกระทำใน episode หนึ่งนี้ก็จะมีผลต่อ episode ถัดไปครับ